สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติค่ะรายการของเราอำนวยการผลิตโดยคุณนันทนีติบใจประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะช่วงเช้าๆแบบนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกาค่ะวันนี้นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มนะคะทักทายคุณผู้ฟังในเช้าวันศุกร์ที่แปดกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกด้วยนะคะทักทายคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังกันผ่านทางเครือข่ายวิทยุชุมชน ยี่สิบสาม สถานีค่ะและเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเลยนะคะวันนี้ก็มีข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรมาฝากกันเช่นเคยค่ะรวมไปถึงช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรของเราก็นำเรื่องราวดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเดียวกันค่ะอ่ะช่วงแรกของรายการเดี๋ยวเราติดตามกันก่อนเลยนะคะกับพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้นะคะจนถึงประมาณวันที่สิบสองกันยายนค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้มีการพยากรณ์อากาศเอ่อบอกว่าจะมีร่องมรสุมค่ะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือและประเทศลาวตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะคะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะโดยจะมีฝนตกหนักมากในภาคตะวันออกนะคะก็ในพื้นที่ภาคเหนือของเราถามว่ายังมีฝนตกไหมยังคงมีฝนตกกันอยู่นะคะในพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะระยะนี้อย่างที่บอกว่า จะมีฝนตกหนักนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะคะเพราะฉะนั้นคำแนะนำสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะต้องระวังอันตรายแล้วก็ป้องกันความเสียหายจากฝนที่อาจจะตกลงมาอย่างหนักด้วยรวมทั้งนะคะควรขุดลอกคูคลองแล้วก็ทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูกนะคะเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังในแปลงปลูกสำหรับในช่วงที่มีฝนตกติดต่อกันทำให้ดินและอากาศมีความชื้นสูงเกษตรกรควรระวังแล้วก็ป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราในพืชไร่ไม้ผลแล้วก็พืชผักค่ะอย่างเช่นนะคะ โรครากเน่าโคน ที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าในสับปะรดแล้วก็มะละกอนะคะอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังกันด้วยส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์ค่ะควรสำรวจหลังคาโรงเรือนแล้วก็แผงกำบังฝนสาดนะคะถ้าหากว่าชำรุดหรือว่าเสียหายควรซ่อมแซมให้ใช้งานได้ตามปกตินะคะเพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์เลี้ยงเปียกฝนแล้วก็หนาวเย็นนะคะซึ่งอาจจะทำให้เป็นโรคตามมาได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้ยังคงมีฝนตกกันอยู่ค่ะนี่คือพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะและในช่วงนี้ค่ะมาถึงแล้วในช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรคนสวยของเรานะคะคุณนันทนีติบใจมารอคุณผู้ฟังอยู่แล้วติดตามรับฟังกันค่ะ
ขอบคุณพี่นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านด้วยค่ะ คุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ เช้าวันนี้ยังคงอยู่กับนันทนีติบใจด้วยค่ะ วันนี้เจอกันนะคะวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจคุยกันค่ะเป็นเรื่องที่หลายคนรอคอยนะคะ กับรัฐบาลชุดใหม่ แล้วก็วันนี้เราก็ได้รัฐบาลชุดใหม่มาแล้วค่ะ ครม.เตรียมจัดทำนโยบายรัฐบาลนะคะ เพื่อที่จะแถลงต่อที่ประชุมรัฐสภาค่ะ หลังจากที่ที่ผ่านมานะคะ มีการ ตั้งคณะรัฐบาลชุดใหม่ แล้วก็ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่คนที่ สามสิบ ของประเทศไทยไปแล้วค่ะ เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่จำนวน สามสิบสี่ คน เฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะ นายเศรษฐาทวีสินค่ะ ที่นำคณะรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้แล้วก็ปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการค่ะ นี่เป็นถ้อยคำตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญนะคะ ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสแก่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ความว่า ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้พบกับคณะรัฐมนตรี ซึ่งได้มาถวายสัตย์ในวันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่รู้จักกัน เพราะหลายคนก็เคยรู้จักกันแล้ว หลายคนก็ยังไม่เคยรู้จัก จะได้รู้จักกันและแสดงความยินดีที่มีศรัทธาเข้ามาบริหารประเทศ ก็ขอถือโอกาสให้พร ให้กำลังใจ กำลังกายและปัญญา ที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อความสุข และเพื่อประโยชน์ส่วนรวมต่อประเทศชาติและประชาชน ข้าพเจ้ามีความมั่นใจว่าท่านมีความตั้งใจทุกคน มีศรัทธาทุกคน ก็ขอให้พรให้ท่านมีกำลังใจต่อไปในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ นี่คือพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่มอบให้คณะ รัฐมนตรีค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนะคะ นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้นำคณะรัฐมนตรีร่วมแถลงข่าวภายหลังเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อถวายสัตย์และปฏิญาณ โดยระบุว่าก็จะนำกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการต่อไป และก็ขอยืนยันว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลของประชาชน และ รัฐมนตรีทุกคนที่มาที่นี่มาเพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนทุกคน รัฐบาลนี้มีความตั้งใจเพราะมีปัญหามีมากนะคะ เพราะปัญหานี้มีมาก ก็จะทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยทุกวันทุกนาที จะเอาความต้องการของประชาชนเป็นที่ตั้ง จะสร้างความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดินในระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข โดยการฟื้นฟูหลักนิติธรรมที่เข้มแข็ง มีประสิทธิภาพโปร่งใส ภายใต้หลักการที่มีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งรัฐบาลจะสร้างโอกาสความเท่าเทียมให้กับประชาชน เพื่อให้ประเทศไทยเปลี่ยนผ่านไปสู่ประเทศที่มีความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนในอนาคตนะคะ นี่คือ การร่วมแถลงข่าวของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี หลังจากที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทค่ะ มีไทม์ไลน์ออกมานะคะว่ารัฐบาลใหม่นำโดยนายกเศรษฐาทวีสินค่ะ วันที่หกกันยายนที่ผ่านมาก็มีการประชุมครม.นัดพิเศษนะคะ แปดกันยายนคือวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะ นายกจะลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุดรธานี แล้วก็จังหวัดหนองคายค่ะ ส่วนในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ นายกจะ มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาค่ะ วันที่ สิบสอง กันยายนก็จะมีการประชุมครม.นัดแรกนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบสาม กันยายน จะร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ เจ็ดสิบแปด นะคะ อันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ มีการถวายสัตย์ปฏิญาณตนปุ๊บ ท่านก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่ทันทีเลยค่ะ จับตานโยบายสำคัญที่นายกจะเตรียมแถลงต่อสภานะคะ คุณผู้ฟังคะสำหรับการจัดทำนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภาของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ทางฝ่ายข้อมูลบอกว่าขณะนี้การจัดทำนโยบายของรัฐบาลได้จัดทำเสร็จสิ้นแล้วเหลือเพียงแค่ขั้นตอนการพิมพ์ออกมาเป็นรูปเล่มและนอกจากนี้ก็จะมีการหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง ในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาที่คาดว่าจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ก็จะเป็นการจัดทำนโยบายร่วมกันของพรรคการเมืองต่างๆที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยนะคะสามารถแบ่งเป็นหนึ่งกระตุ้นสี่เร่งสามสร้างดังนี้นะคะหนึ่งกระตุ้นก็คือการเติมเงิน หมื่น บาทผ่าน ดิจิตอลวอลเล็ต นะคะสี่เร่งก็คือ เร่งที่หนึ่งเร่งแก้ปัญหาหนี้สินทางภาคเกษตรภาคธุรกิจและภาคประชาชน เร่งที่สองเร่งปรับลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานแก่ประชาชนเร่งที่สามเร่งผลักดันการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวและเร่งที่สี่คือเร่งแก้ปัญหาความขัดแย้งในเรื่องรัฐธรรมนูญค่ะ ส่วนสามสร้างนะคะ สร้างแรกก็คือสร้างรายได้โดยการใช้การทูตเจรจาเศรษฐกิจเชิงรุกเปิดตลาดใหม่พร้อมพัฒนาเศรษฐกิจใหม่และลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานค่ะ สร้างที่สองเป็นการสร้างโอกาสให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์เช่นที่ดินที่มีอยู่ก็นำมาสร้างรายได้สร้างอาชีพพร้อมกับจะมีการผลักดันการกระจายอำนาจหรือว่าผู้ว่า ซี อี โอ ค่ะและก็จะมีการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือว่า Soft Power ด้วยนะคะ สร้างที่สามก็คือสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งในมิติของความมั่นคงความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมและระบบสาธารณสุขค่ะนี่ก็คือนโยบายที่ รัฐบาลชุดใหม่นะคะเตรียมที่จะแถลงต่อสภาค่ะจับตานะคะจับตาดูนโยบายแล้วก็ติดตามกันต่อไปค่ะนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันของคุณผู้ฟังในช่วงแรกสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ฟังคะแปดกันยายนค่ะมาที่จังหวัดพิจิตรของเราค่ะเช้าวันนี้นะคะจะมีการแถลงข่าวและเปิดงานประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนของจังหวัดพิจิตรเทศกาลชมดอกกระเจียวยักษ์ บานนะคะเทศกาลชมดอกกระเจียวบานที่บ้านเขาโล้นนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเริ่มวันนี้ที่บริเวณป่าชุมชนบ้านเขาโล้นหมู่ที่หกตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรค่ะในช่วงเช้าของวันนี้นะคะจะมีกิจกรรมแถลงข่าวนี้เริ่ม เก้าโมงครึ่งก็จะมี การ ประชาสัมพันธ์แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ เก้าโมงครึ่งเริ่มแถลงค่ะ คุณผู้ฟังที่อยู่ใกล้ๆไปร่วมงานกันได้นะคะ ก็จะมีเทศกาลชมดอกกระเจียวบานที่บ้านเขาโล้น มีประเด็นศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรค่ะ ประเด็นเสน่ห์เมืองพิจิตรนะคะ มี ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เช้าวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ท่านรองบุญเหลือบารมี ท่านจะไปเป็นประธานในพิธีนะคะ มีเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ป่าชุมชนบ้านเขาโล้นค่ะ ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้สี่สาขานครสวรรค์นะคะ เรื่องของความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวเทศกาลชมดอกกระเจียวบานที่เขาโล้นด้วยค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่าน พิธีเปิดงานจะมีช่วง สิบนาฬิกาสิบนาทีของวันนี้ค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ คุณผู้ฟังคงจะ คุ้นเคยนะคะ ในเรื่องของกระเจียวแล้วก็ คิดว่าหลายท่านก็คงจะเคยไปเที่ยวถ้าหากว่าเป็นคนในพื้นที่นะคะ ถ้าหากว่าคนที่มาจากต่างจังหวัดก็คงจะยังไม่เคยไป วันนี้เรามารู้จักกันนิดนึงนะคะว่า ดอกกระเจียวของจังหวัดพิจิตรเนี่ย สวยงามยังไงนะคะ เขาบอกว่าจังหวัดพิจิตรของเราเนี่ยถือเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพทางการท่องเที่ยวทั้งการท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมประเพณีนี้เราเพิ่งผ่านการแข่งแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานไปเป็นสนามที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดพิจิตรนะคะ ท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมประเพณีค่ะ นอกจากนี้ยังมีวิถีชีวิตมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจอีกหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นบึงสีไฟ บึงหัวดงสามัคคีนะคะ รวมทั้งทุ่งดอกกระเจียวในป่าชุมชนบ้านเขาโล้น ตำบลเขาเจ็ดลูก อำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตรของเรานี่แหละค่ะ ที่จะเปิดงานวันนี้วันแรกเนี่ยนับได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝนมากขึ้นค่ะ ดอกกระเจียวเป็นชื่อเรียกของต้นดอกกระเจียวอะนะคะเขาบอกว่าเป็นพืชดั้งเดิมของไทยที่ขึ้นตามป่าเบญจพรรณในภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ ต้นดอกกระเจียวเนี่ยจะมีลำต้นอยู่ใต้ดินที่เขาเรียกว่าเหง้าหรือว่าหัว รูปร่างก็จะเหมือนกลมๆแตกแขนงเป็นแง่งคล้ายหัวขิงยังไงอย่างนั้นเนี่ยค่ะ ลักษณะจะเป็นกาบเป็นใบเดี่ยวมีสีเขียวเนี่ยค่ะ ดอกนี่จะเป็นช่อๆแทงออกมาจากใจกลางของลำต้น ก็จะมีสีสันสวยงามนะคะ จะมีทั้งสีแดงสีชมพู สีขาวสีม่วง สีเหลือง เรียงซ้อนกันเป็นรูปทรงกระบอก ตรงขึ้นไปสวยนะคะ ใครเห็นดอกกระเจียวเนี่ยจะสวยนะคะ ลักษณะเป็นหลอดๆนะคะ คุณผู้ฟังคะ บาน เหมือนเป็นหลอดแท่งๆออกมาบานสวยมาก เทศกาลชมดอกกระเจียวที่บ้านเขาโล้นเนี่ย ถือได้ว่าเป็น เป็นการท่องเที่ยวที่มีบริหารการจัดการโดยชุมชนอย่างแท้จริงนะคะ ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่สามารถกระจายรายได้สู่ชุมชนได้โดยตรง และก็เป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ ทางฝ่ายชุมชนบ้านเขาโล้น เขาบอกว่า การมาชมทุ่งดอกกระเจียวยักษ์นี้ไม่มีค่าเข้าชมแต่อย่างใดนะคะ นักท่องเที่ยวก็สามารถมาชมได้ ชมได้ฟรีด้วยนะคะ ตลอดฤดูกาลนะคะ ใครสนใจที่อยากจะพักแรมเนี่ย ตอนนี้ทางชุมชนก็จะยังไม่มีบริการที่พักอะค่ะ แต่ว่าก็จะมีที่พักในตัวอำเภอ ตอนเช้าเนี่ยสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ตั้งแต่ เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนทางด้านอาหารการกินก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเขามาขายของนะคะ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ใครว่างๆเนี่ยนะคะ ไปเที่ยวกันเยอะๆค่ะ ที่สำคัญการท่องเที่ยวรูปแบบแบบ New Normal เนี่ยแบบใหม่เนี่ยนะคะ โควิดก็ถือว่าเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะคะ คุณผู้ฟังก็สามารถไปเที่ยวกันได้ แต่ก็ป้องกันกัน ตามธรรมชาติที่เราป้องกันอยู่นั่นแหละค่ะนะคะ ก็มีการป้องกันกัน และใครที่ไปชมเนี่ยก็จะมีมัคคุเทศก์น้อย พาชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติตลอดเส้นทางด้วยประมาณหนึ่งกิโลนะคะ มัคคุเทศก์น้อยก็มีการผ่านอบรมจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วนะคะ จุดเด่นที่สุดของดอกกระเจียวที่บ้านเขาโล้น คุณผู้ฟังคะ ที่อื่นอาจจะเป็นดอกเล็กๆ แต่ที่บ้านเขาโล้นเนี่ยคะ ดอกกระเจียวที่นี่เขาบอกดอกใหญ่มาก ขนาดใหญ่ที่สุดเนี่ย ยาวเท่ากับหนึ่งข้อศอกเลยนะคะ เอาลองดู เราจะเห็นดอกเล็กๆนะ สีสันสวยๆเล็กๆ แต่ที่บ้านเขาโล้นเนี่ยดอกใหญ่มาก โอ้ น่าไปดู น่าไปชมนะคะ น่าไปเที่ยวกันด้วย คุณผู้ฟังอยากเชิญชวนนะคะ เปิดกิจกรรมวันนี้แล้วค่ะนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านกันละกัน ดอกกระเจียวที่ ที่เขาโล้นนี่เขาบอกว่าจะมีดอกใหญ่ ดอกจะเป็นสีชมพูสลับสีขาวๆ กลีบดอกนี่สูงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ กระจายไปทั่วพื้นป่าเลยที่เขาหัวโล้น เอ้อ เขาโล้นนะคะ จะมีเขาชะอม แล้วก็จะมีเขาตะพานนาคด้วย บานตั้งแต่กรกฎาถึงกลางเดือนกันยายนค่ะ กระเจียวเล็กมีอยู่ทั่วไป แต่ถ้ากระเจียวใหญ่ต้องมาที่พิจิตร แล้วก็ที่บ้านเขาโล้นเท่านั้น เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ วันนี้มีการแถลงข่าวแล้วก็เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวกันค่ะเอาละค่ะ หมดเวลาในช่วงของคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรแล้วนะคะ มอบหน้าที่นี้ให้พี่นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มกันต่อ วันนี้นันทนีลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ ซึ่งก็จะนำเรื่องราวดีๆนะคะ มาฝากคุณผู้ฟังค่ะ ในช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะ ในรายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามช่วงเช้าๆแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ติดตามกันต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ฟังในช่วงนี้นะคะนิดหน่อยก็นำข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะพาไปติดตามหนึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทางด้านของกรมทางหลวงค่ะมีการจัดประชุมชี้แจงและศึกษาจัดทำแผนพัฒนาทางเลี่ยงเมืองเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรบริเวณเขตเมืองในภูมิภาคนะคะซึ่งจัดขึ้นที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรของเราเนี่ยแหละค่ะซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะท่านพยนต์อัศวพิชยนต์ก็เป็นประธานในการเปิดการประชุมเพื่อชี้แจงผลการรวบรวมข้อมูลโครงการศึกษาจัดทำแผนพัฒนาทางเลี่ยงเมืองนะคะเพื่อแก้ปัญหาการจราจรบริเวณเขตเมืองในภูมิภาคนะคะสำหรับการประชุมครั้งนี้ก็จะเป็นการชี้แจงผลการรวบรวมข้อมูลโครงการกลุ่มย่อยครั้งที่หนึ่งค่ะการศึกษาจัดทำแผนพัฒนาทางเลี่ยงเมืองนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรบริเวณเขตเมืองในภูมิภาคแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์โครงการให้หน่วยงานหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่นะคะได้ทราบรายละเอียดรวมไปถึงแนวเส้นทางรูปแบบนะคะของโครงการในเบื้องต้นแล้วก็เป็นการรับฟังประเด็นปัญหาข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆต่อการจัดทำแผนพัฒนาทางเลี่ยงเมืองนะคะก็มีทั้งหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานท้องที่ท้องถิ่นนะคะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยเพื่อที่กรมทางหลวงค่ะก็จะได้นำข้อมูลเหล่านี้นี่แหละไปพิจารณาประกอบการศึกษาแนวเส้นทางเลี่ยงเมืองที่เหมาะสมทั่วประเทศนะคะก็รวมๆแล้วประมาณห้าสิบโครงการด้วยกันแล้วก็จะมีการจัดลำดับความสำคัญนะคะพร้อมกับร่างแผนพัฒนาโครงข่ายทางเลี่ยงเมืองนะคะเขาแบ่งออกเป็นระยะแต่ละระยะด้วยนะคะก็คือระยะห้าปีสิบปียี่สิบปีนะคะอันนี้ก็เป็น เรื่องราวของการประชุมชี้แจงแล้วก็การศึกษาจัดทำแผนพัฒนาทางเลี่ยงเมืองนะคะที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะนี่ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อที่จะ รองรับนะคะสาธารณภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะซึ่งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทางจังหวัดพิจิตรก็มีการฝึกซ้อมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จำลองสถานการณ์สมมุตินะคะในกรณีเกิดเหตุอุทกภัยเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติค่ะซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะท่านสิงหราชวงศ์เสงี่ยมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะแล้วก็มี ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะได้ร่วมกันฝึกซ้อมนะคะการดำเนินงานศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดพิจิตรกรณีอุทกภัยที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรนะคะเพื่อทดสอบความเข้าใจของหน่วยงานวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนในการนำแผนเผชิญเหตุอุทกภัยไปใช้ในการปฏิบัติค่ะเป็นการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรสถานที่ทรัพยากรการประสานงานแล้วก็การสื่อสารด้วยเพื่อรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ลดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะก็ ในการฝึกซ้อมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะคะมีการจำลองสถานการณ์สมมุติกรณีการเกิดอุทกภัยก็คือมีการจำลองการเกิดพายุโซนร้อนนะคะแล้วก็มีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัดพิจิตรเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีน้ำเนี่ยไหลมา เข้าท่วมในพื้นที่จังหวัดพิจิตรของเราพื้นที่อำเภอต่างๆนะคะของพิจิตรของเราแล้วก็ ยังมีการจำลองเหตุการณ์อุบัติเหตุด้วยนะคะที่เกิดขึ้นทีนี้ในการฝึกซ้อมค่ะศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดพิจิตรนะคะโดยหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ควบคุมสถานการณ์อุทกภัยแล้วก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนในทุกด้านเลยตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุต้องทำยังไงระหว่างเกิดเหตุนะคะมีการช่วยเหลือประชาชนอย่างไรแล้วก็หลังเกิดเหตุ มีการสรุปภาพรวมรวมไปถึงการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆอย่างไรอันนี้ก็มีการฝึกซ้อมกันตามแผนนะคะที่ ได้มีการ ร่างแผนไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะโดยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของจังหวัดพิจิตรนั่นเองนะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะงานนี้นะคะนี่คือกิจกรรมนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่นิดหน่อยนำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้นะคะและอีกหนึ่งเรื่องวันนี้ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังนั่นก็คือเอ่อเรื่องราวของนโยบายรัฐบาลค่ะติดตามกันได้เลยนะคะช่วงนี้เรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
เรื่องนี้ต้องขยายวันนี้นะคะคุณผู้ฟังจะพาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของทางประกันสังคมค่ะได้มีการขยายเวลาในการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิดสามสายพันธุ์หรือว่าสี่สายพันธุ์นะคะโรงพยาบาลตามสิทธิ์สำหรับผู้ประกันตนนะคะที่มีอายุห้าสิบปีขึ้นไปที่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามแล้วก็มาตราสามสิบเก้านะคะซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมค่ะก็ได้มีการ ส่งเสริมสุขภาพแล้วก็ป้องกันโรคกรณีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้แก่ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามและผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปเพื่อให้การคุ้มครองดูแลผู้ประกันตนนะคะให้ได้รับวิธีการในการป้องกันมากกว่าการรักษาอย่างทันท่วงทีแล้วก็เข้าถึงสิทธิประโยชน์นะคะของการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่สถานพยาบาลตามสิทธิการรักษาของตนเองด้วยนะคะในสถานพยาบาลโครงการที่สำนักงานประกันสังคม ได้เขาเรียกว่ามีความร่วมไม้ร่วมมือทุกแห่งค่ะกำหนดจัดขึ้นนะคะปีละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิดสามสายพันธุ์หรือสี่สายพันธุ์ให้แก่ผู้ประกันตนนะคะอย่างที่บอกว่าอายุห้าสิบปีขึ้นไปนะคะทีนี้ ล่าสุดเนี่ยนะคะทางคณะกรรมการประกันสังคมค่ะก็ได้มีมติเห็นชอบนะคะให้ขยายระยะเวลาการให้บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับผู้ประกันตนนะคะก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะขยายระยะเวลาสำหรับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดก็คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งผู้ประกันตนสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ที่สถานพยาบาลตามสิทธิ์ของผู้ประกันตนได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะอ่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องราววันนี้นะคะก็จากเรื่องนี้ต้องขยายติดตามนโยบายรัฐบาลกันไปแล้วเนาะนิดหน่อยดูเวลาแล้วค่ะคุณผู้ฟังค่ะก็ใกล้จะหมดเวลาอีกแล้วนะคะก็ช่วงท้ายรายการค่ะมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะจาก กรมการจัดหางานนะคะโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดพิจิตรค่ะเรื่องราวของการส่งเสริมการจ้างงานนะคะของผู้พิการนะคะซึ่งทางกรมการจัดหางานค่ะก็ได้ส่งเสริมการจ้างงานผู้พิการนะคะเพื่อส่งเสริมแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะของผู้พิการค่ะแล้วก็ให้โอกาสนะคะให้มีงานทำแล้วก็มีรายได้อย่างยั่งยืนสามารถดูแลตนเองแล้วก็ครอบครัวได้นะคะคุณสมบัติก็คือเอ่อมีบัตรประจำ บัตรประจำตัวนะคะของคนพิการแล้วก็สามารถทำงานและช่วยเหลือตนเองได้ผู้ดูแลมีชื่อในบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์แทนคนพิการได้นะคะลักษณะของการทำงานก็คือเป็นการจ้างเหมาทำงานบริการสาธารณประโยชน์อย่างเช่นในหน่วยงานราชการค่ะ โรงเรียนวัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่าศูนย์บริการคนพิการทั่วไปค่าจ้างรายเดือนนะคะเดือนละ เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทหกสิบสตางค์หรือว่าปีละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทก็จะเป็นการทำงานตามความสามารถแล้วก็ศักยภาพของคนพิการนะคะทีนี้ คนพิการที่สนใจหรือว่าผู้ดูแลคนพิการที่สนใจนะคะก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิจิตรอำเภอเมืองพิจิตรนะคะก็จะมี การให้ลงทะเบียนกรอกข้อมูลไว้นะคะหรือว่า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิจิตรค่ะ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง สาม ห้า สี่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งเก้า นะคะกดหมายเลขโทรศัพท์ได้เลย ศูนย์ สอง อ่าไม่ใช่ ศูนย์ สอง อันนั้นส่วนกลางของเราสอบถามที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิจิตรนะคะเน้นย้ำหมายเลขโทรศัพท์กัน ศ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง สาม ห้า สี่ หนึ่ง นะคะ ต่อ หนึ่งเก้า ในวันและเวลาราชการค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราจะพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้า ส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับน้องมุกพัชรินทร์สิรินะคะ ที่นี่ที่เดิมเวลาเดิมช่วงเช้าๆวันศุกร์แบบนี้ สำหรับรายการของเราค่ะ อำนวยการผลิตโดยคุณนันทนีติดใจประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรี วันนี้ขอบคุณเครือข่ายวิทยุชุมชน ยี่สิบสาม สถานีด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเครือข่ายอปมชด้วยค่ะ ที่ดูแลเสียงตามสาย หอกระจายข่าวทุกหมู่บ้านทุกชุมชนทุกตำบลเลยค่ะ ที่สำคัญขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันในช่วงเช้าๆแบบนี้ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องจากลากันไปก่อน โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ
รู้หรือไม่การขับรถด้วยความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าไปชนคนเดินถนน คนคนนั้นจะมีโอกาสรอด เก้า ใน สิบ ถ้าขับรถด้วยความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอกาสรอดเขาจะลดลงเหลือแค่ หนึ่ง ใน สิบ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเราขับรถด้วยความเร็วมากกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอกาสรอดแทบจะไม่มี ขับรถช้าแต่ถึงบ้านปลอดภัย ดีกว่าขับรถไวแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร